ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอขุนยวม งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การนิเทศติดตาม วางแผนการดำเนินการรับสมัครนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บริษัทไทยคม ติดตามงานการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สสช.บ้านห้วยไม้ซาง ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอขุนยวม จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กาดตางหน่อย อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานจิตอาสา โครงการจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านห้วยบง หมู่ที่สอง ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานเครือข่ายและงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย การประชุมประจำเดือนเมษายน โครงการพาน้องกลับมาเรียน เมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ติดตามเด็กตกหล่น ออกกลางคัน โครงการพาน้องกลับมาเรียน ได้ลงพื้นที่ติดตามค้นหาเด็กตกหล่น ออกกลางคัน กลับเข้ามาเรียน ณ บ้านแม่สเปเหนือ ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน การประเมินพนักงานราชการ เมื่อวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมงานวันเทศบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทศบาลตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน พิธีมอบทุนการศึกษา เด็กสภาวะยากลำบาก ในถิ่นทุรกันดาร ในเขตภาคเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน กศน.อำเภอขุนยวม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเตรียมความพร้อม พรบส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน